สถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เก้าแปดศูนย์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายหลังการอุปสมบทหมู่ของข้าราชการ สามเหล่าทัพ พ่อค้าประชาชน ที่อุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา หลังลาสิกขาบทคณะผู้บวช ซึ่งมีฉายานามว่าโพธิ ได้รวมกลุ่มก่อตั้งชมรมโพธิคยา เก้าแปดศูนย์ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ทั้งทางโลกและทางศาสนา โดยมีสังเวชนียสถาน และพุทธสถาน ทั้งอินเดียและเนปาลเป็นศูนย์กลาง โพธิหมายถึงโพธิญาณ คือปัญญาแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คยา หมายถึงที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ คือพุทธคยา วิชาลัย หมายถึงการศึกษาค้นคว้าในระดับมหาวิทยาลัยเปิด เก้าแปดศูนย์ หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา โครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นรุ่นที่สี่แล้ว คือการส่งพระสงฆ์ไปศึกษา และปฏิบัติธรรมเชิงลึก ณ แดนพุทธภูมิ โดยใช้หลักสูตรพุทธภูมิศึกษา เน้นการประมวลความรู้ ส่งเสริมการเผยแผ่ และปกป้องพุทธศาสนา โดยสามารถน้อมนำพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎก และการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มาใช้อย่างถูกต้อง เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ ชี้แจงว่าขณะนี้กระแสโลกาภิวัตน์เน้นความเจริญด้านวัตถุ โดยไม่ได้ให้ความสนใจด้านจิตใจ แต่พุทธศาสนาสอนเรื่องกายกับจิต ในการส่งพระสงฆ์มาศึกษาปฏิบัติธรรมเชิงลึกรุ่นแรกๆ ใช้แนวคิดธรรมวิชัย คือการชนะโดยธรรม แต่เมื่อถึงรุ่นที่สาม สถาบันจึงชูแนวคิดพุทธพลิกโลก คือนำพุทธปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ที่ว่าต้องมีพุทธบริษัทสี่ครบ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา มาต่อยอด พุทธบริษัทโดยเฉพาะพระสงฆ์ต้องรู้เข้าใจ ปฏิบัติ สอนเผยแผ่ศาสนา และสามารถแก้ไขข้อติฉินนินทาได้ เป็นการนำลมหายใจขององค์พระศาสดา มาเผยแผ่พุทธศาสนา
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้วางกรอบเวลาเอาไว้ แต่เราวางปณิธานของเราเอาไว้ในนามสถาบันว่าเราอยากจะพลิกโลกคำว่าพลิกโลกเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราจะพลิกให้ทั้งโลกมานับถือพุทธศาสนานะครับไม่ใช่ เพราะเราถือว่าไม่ว่าศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดี แต่เราอยากจะพลิกในลักษณะคือเรียกว่าพลิกจากความมืดให้เป็นความสว่าง พลิกจากคนที่มีความคิดมิจฉาทิฏฐิคิดไม่ถูกให้คิดถูกนะครับ พลิกโลกเนี่ยจากความมืดมิด ให้มีความสว่าง พลิกจากโลกเนี่ยที่มีแต่ความทุกข์ให้มีความสุข นี่คือเป้าหมายของเรา
พระธรรมวรนายกเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาอธิบายเพิ่มเติมว่าพุทธพลิกโลกเป็นการน้อมนำเอาพุทธวจนะคือพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแล้วมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนวิถีของมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะศีลวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ข้อธรรมที่ชี้แนะให้เจริญสติตั้งอยู่บนความไม่ประมาท
สะอาดสงบสว่างหรือศีลสมาธิปัญญา จะเป็นกระบวนการ พลิกผัน มวลมนุษยชาติ
ตัวแทนพระธรรมทูตที่ได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเชิงลึกณดินแดนพุทธภูมิยอมรับว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธประวัติมากขึ้นและเกิดปิติพร้อมที่จะอุทิศชีวิตที่เหลือให้กับศาสนาพระธรรมทูตบางองค์ก็ต้องการให้มีการปรับหลักสูตรให้มีชั่วโมงวิปัสสนากรรมฐานมากขึ้น
อาตมาไปกราบที่สถานพุทธปรินิพพานเนี่ย ก็เกิดความสังเวช ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ประเสริฐที่สุดก็ยังต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน เราเป็นบุคคลธรรมดายังไม่ได้บรรลุคุณธรรมอะไรเลย ก็คงไม่ล่วงพ้นนี้ไปได้ ก็เลยตั้ง แรงจิตเพิ่มความศรัทธาวิริยะอุตสาหะ ว่าจะปฏิบัติตนถวายพระพุทธศาสนาจนกว่าจะ สิ้นชีวิตเหมือนดังพระพุทธองค์
วิปัสสนากรรมฐาน ในรายวิชาวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ถ้าในในรุ่นต่อไปนะถ้าหากว่าทางโครงการจะเพิ่มวันให้มากขึ้นกว่านี้ได้ก็จะเป็นการดียิ่งเพราะเป็นการเป็นพื้นฐานของการที่จะศึกษา อันนี้เป็นสิ่งที่อาตมาได้มากที่สุดแล้วก็รองลงมาที่ได้ก็คือเกี่ยวกับทักษะ ในการพูดทักษะในการ ย่อความทักษะในการที่จะนำ หลักธรรมพุทธศาสนาไปเผยแผ่ ในในประเทศไทย
พระธรรมทูตที่เข้าร่วมโครงการตลอด เก้าสิบ วันระหว่างเข้าพรรษาใช้เวลา ห้าร้อย ชั่วโมงในการศึกษาภาคทฤษฎี หนึ่งร้อย ชั่วโมงในการศึกษาในภาคปฏิบัติ หนึ่งร้อย ชั่วโมงในการศึกษาภาคสนามและงานวิจัยตลอด เจ็ดร้อย ชั่วโมงจะพัฒนาส่งเสริมคณะสงฆ์ในสายพระธรรมทูตให้มีความรู้ในการเผยแผ่ศาสนาสู่ภาคประชาชนเพื่อพัฒนาคนสามวัย วัยประสูติคือเยาวชน วัยตรัสรู้คือวัยทำงานใช้กำลังสมองและปัญญาและวัยปรินิพพานคือวัยผู้สูงอายุ เป็นการยกระดับจิตใจของพุทธบริษัทให้กลับมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและสังคมโลกให้มีสันติสุขตามแนวทางแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตวงพร อัศววิไล Voice ที วี รายงาน